เทิดเกล้าบังคมบรมบาท จักรีแก้วนวราชอดิศร ณ ดีถี 5 ธันวาสถาพร ที่ภูธรเสด็จมาคู่ฟ้าไทย พระกรุณหลั่งล้ำเลิศเย็น พระปกเกล้าคลายเข็นพระศกสอง รักเอ่ยรักดั่งเป็นแก้วเกตนายนา พระดั่งมงคลคล้อง จิตไว้ประชาสมาน 84 จวบแล้วพรรษา กราบพระสยามเทวาธิราชป้อง มหาดิลกราชาทรงภพพไทยทอง ภูมิพลพระนามพ้องแผ่นล่าร่วมพลัง เปรมปรีนับเนื่องน้อมถวายพร พระสุขสารนิรันดรแก่นเก้า เฉลิมพระเกียรติสโมสรสุขยิ่ง ถวายแด่พระเหนือเกล้าผ่านฟ้าชัยชโย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางชนิสลาผลเจริญ นายกสโมสรโรตารี่สระบุรีและคณะ
เดี๋ยวครับมองกล้องนะครับมองกล้อง